สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทา อดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับวันนี้มีโอกาสได้มาพบกับท่านผู้มีเกียรตินะครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งตรงกับวันพฤหัสขึ้นหกค่ำเดือน สิบสอง ปีชวดนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของคู่จิ้นดารานะครับ ระหว่างคุณนิกกี้นะครับณฉัตร จันทพันธ์นะฮะและคุณใบเฟิร์น พัสกร พลบูรณ์นะครับตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูประวัติความเป็นมาของทั้งสองท่านกันคร่าวๆสักนิดหนึ่งนะครับ คุณนิกกี้ ณฉัตร จันทพันธ์นั้นเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อาชีพนักแสดงพิธีกรแล้วก็เป็นนักร้องด้วยนะครับ เข้าสู่วงการจากการประกวด แอล จี Smart Challenge นะครับ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะฮะ มีข่าวกับสาวๆหลายคนนะครับล่าสุดก็คือคุณใบเฟิร์น พัสกรนะครับ มาดูในส่วนของคุณใบเฟิร์น พัสกร พลบูรณ์นะครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลากรกฎาคมนะฮะขออภัยนะฮะ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับเป็นบุตรสาวของ ดาวตลกชื่อดังนะครับคุณจาตุรงค์มกจกนะครับเข้าสู่วงการจากการประกวด Miss Teen Thailand นะครับ สองพันสาม นะฮะ และได้รับรางวัลนางงามมิตรภาพด้วยนะครับ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะศิลปกรรมศิลปกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ปริญญาโทที่คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ดนะครับ เคยมีข่าวเลิกลากับคุณเจโม่แฟนหนุ่มนอกวงการนะครับแบบฉับพลันทันที ไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับ มาดูพื้นดวงชะตา ของทั้งสองท่านนะครับเริ่มที่คุณนิกกี้ ณฉัตร จันทพัฒน์นะครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตรงกับวันเสาร์แรมสี่ค่ำเดือนสี่ปีมะโรงนะครับอายุปัจจุบันคือ สามสิบเอ็ด ปี หก เดือนกับ ยี่สิบเจ็ด วันนะครับอายุย่าง สามสิบสอง นะฮะ ลักษณะวันที่เกิดนะครับเป็นคนเกิดวันเสาร์ก็คนเป็นคนที่แบกรับภาระสูงนะครับรับผิดชอบเรื่องใหญ่เป็นคนมีความมานะอดทนอดกลั้นนะครับหนักเอาเบาสู้รักสงบสันโดษเป็นนักสู้ชีวิตด้วยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าดีๆและมีความอดทนสูงนะครับ เดือนเกิดมีดาวพุธกุมอยู่ก็หมายความว่าเป็นคนพูดจาฉลาดปฏิภาณดีเจ้าความคิดนักคิดนักวางแผนเรียนรู้เร็วนะครับเอาตัวรอดได้มีอุบายดีปรับตัวเก่งเป็นตัวแทนเชื่อประสานดีนะครับแล้วก็มีกฎเกณฑ์ใน ในการ ในชีวิตนะฮะแล้วก็ มี มีพรสวรรค์ในด้านการพูดนะครับ เป็นคนที่ทำงานเก่งและและจะประสบความสำเร็จ นะครับจากความสามารถของตนนะครับเพราะว่าอัตตะนั้นไปกระทบกัมมะนะครับแล้วก็ทาสีนั้นมีสิบสามมหาอุดซึ่งแปลว่าความมั่นคงและกิจการอยู่ในดวงเลยนะฮะวิถีชีวิตนั้นต้องเคลื่อนที่นะครับเพราะว่าตนุไปกระทบมรณะมีสิบหกโสรสมหามงคลนะครับเคลื่อนที่แล้วอาจจะทำให้มีทรัพย์นะครับมีความโดดเด่นในการเป็นศิลปินนะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้นเป็นสีในทางทักษะแล้วก็มีราหูเกาะอันนี้มีโชคง่ายนะครับดวงชะตานะครับอาจจะเป็นได้มากกว่าศิลปินแน่นอนนะครับด้วยความ ที่มีสิบสามมหาอุด อยู่ที่ทาสีนะครับอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรบางอย่างในอนาคตนะครับ ในดูมาดูเรื่องราวความรักความเป็นคู่กันนะครับ ดาวศุกร์ของคุณ นิกกี้นั้นเป็นสีนะครับแล้วก็มีราหูเกาะนะครับแต่ว่าตัวหนึ่งก็ไปกระทบมหาอุบาทเนี่ยอาจจะมี มีความรักมากนิดนึงแต่ว่ามีความบกพร่องในนั้นนะครับพันธุนะครับความมั่นคงคู่นะครับไปกระทบกัมมะนะครับเป็นว่าเป็นคู่ที่สร้างกุศลมานะครับมีความทาสาแปลว่าเหนื่อยด้วยกันนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็จุดที่เป็นลาภะมั่นคงคู่นั้นเป็นดาวอาทิตย์จุดนี้ถ้าเป็นดาวอาทิตย์หรือดาวศุกร์มักจะเสียหายนะครับแล้วก็มีสิบเอ็ดราชาโชคอยู่มีความรุ่มร้อนในความเป็นคู่นั้นนะครับคู่ครองนั้นไปกระทบมาตานะครับต้องได้คู่ลักษณะมีผู้ใหญ่หน่อยค่อนข้างจะดีนะครับคู่เป็นเด็กไม่ค่อยดีนะครับของคุณนิกกี้นะครับส่วนคุณใบเฟิร์นนั้น เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับตรงกับวันเสาร์แรม สิบสอง ค่ำเดือนแปด ปีมะเส็งนะครับลักษณะนิสัยวันเกิดก็จะคล้ายๆคุณนิกกี้นะครับส่วนดาวเกิดนั้น เดือนเกิดนั้นมีดาวอาทิตย์กุมก็หมายความว่าเป็นลักษณะมีความรักความก้าวหน้านะครับมีเป้าหมายในชีวิตมุ่งมั่นกล้าตัดสินใจเฉียบขาดนะครับชอบการบังคับบัญชาใจคอกว้างขวางชอบช่วยเหลือชอบทำสิ่งใหม่ทันคนนะครับรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมใจร้อนเป็นบางคราวทิฐิพอสมควรนะครับรักเกียรติและศักดิ์ศรีนะครับไม่ค่อยยอมคนเท่าที่ควรนะฮะ วัยเด็กนั้นเกิดมาไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าตนุไปกระทบหินะมีกัมมะอยู่ด้วยนะครับแล้วก็พันธุความมั่นคงและความอบอุ่นในครอบครัวเป็นกาลกินีในพื้นดวงนะครับอาจจะอยู่ในครอบครัวที่มีความบกพร่องนิดนึงนะครับจะประสบความสำเร็จด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าทาสีนั้นมีสิบแปดมหาจักรพรรดิอยู่นะครับโดดเด่นในความเป็นศิลปินเช่นเดียวกับคุณนิกกี้นะครับเพราะดาวศุกร์เป็นสีในทางทักษะ มาดูเรื่องราวความรักความเป็นคู่นะครับดาวศุกร์ของคุณใบเฟิร์นนั้นเป็นอริมรณะมหาโจรมีความบกพร่องในความรักอยู่พอสมควรนะครับมีความรักมักจะไม่ค่อยไม่ค่อยเสถียรนะครับไม่ค่อยนิ่งนะครับมั่นคงคู่นั้นพันธุเป็นกาลีอันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะเท่าที่ควรนะครับมักจะมีปัญหาในเรื่องของความอบอุ่นหรือความรัก หรือความเป็นครอบครัวนะครับจุดที่ลาภะมั่นคงคู่นั้นเป็นดาวจันทร์อันนี้ไม่เสียนะครับ เอ่อเป็น สุภเคราะห์และมีพระเกศอยู่อันนี้ได้ได้ได้คู่ทนทางไกลและคู่ต่างชาติค่อนข้างจะดีนะฮะ ปัตตนิคู่ครองนั้นไปกระทบสุภะและเป็นทานังเนี่ยลักษณะถ้ามีคู่แท้จะเป็นคู่ที่มีทรัพย์นะครับหรือมีเกียรตินะครับ มาดูสมพงษ์คู่ระหว่างคุณนิกกี้และคุณ ใบเฟิร์นกันนะครับคุณใบเฟิร์นนั้นเกิดวันเสาร์คุณนิกกี้เกิดวันเสาร์นะครับลักษณะคล้ายๆกันนะครับคุณใบเฟิร์นเดือนเกิดมีดาวอาทิตย์คุมนะครับส่วนคุณนิกกี้มีดาวพุธคุมอันนี้เป็นคู่คิดนะฮะมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะคุณใบเฟิร์นเป็นดาวจันทร์ไม่เสียนะครับส่วนคุณนิกกี้นั้นเป็นดาวอาทิตย์อันนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาและที่สำคัญมีสิบเอ็ด ซ้อนอยู่ที่จุดลาภะนี่มีความรุ่มร้อนในความเป็นคู่นะครับปัตตนิคู่ครองคุณใบเฟิร์นนั้นไปกระทบสุภะได้คู่ดีนะครับส่วนคุณนิกกี้นั้นไปกระทบปิตาต้องได้คู่เป็นผู้ใหญ่นะฮะ พอจะสรุปคร่าวๆ เรื่องราวความรักและความเป็นคู่ของทั้งสองท่านนะครับ หนึ่งนะครับในวันและเดือนถือว่าดีนะครับพอไปได้นะครับลักษณะคล้ายๆกันสองก็คือความมั่นคงคู่คุณใบเฟิร์นดีนะครับส่วนคุณนิกกี้นั้นเสียนะฮะสามก็คือปัตตนิคู่ครองนะครับของคุณใบเฟิร์นจะได้คู่มีทรัพย์คุณนิกกี้นั้นจะต้องได้คู่ลักษณะเป็นผู้ใหญ่หน่อยหน่อยถึงจะดีนะครับในและสี่ก็คือในดวงชะตาของทั้งสองคนเนี่ยเหมาะที่จะเป็นเพื่อนกันมากกว่าคนรู้ใจนะครับถ้าหากคบหาดูใจกันก็คงจะได้ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับแต่ถ้าเป็นเพื่อนกันจะเป็นเพื่อนกันได้ยาวนานนะครับ แล้วก็ความเป็นคู่ครองของทั้งสองท่านนั้นค่อนข้างจะมีความแตกต่างกันนะครับ ขอวิเคราะห์ไว้ว่าทั้งสองคนนะครับคงจะเป็นได้แค่คู่จิ้นนะครับโอกาสจะเป็นคู่จริงนั้นถือว่าไม่มีนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับโทรมาคุยกันที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หกนะครับเวลาก็ประมาณ เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันนะครับเบอร์โทรและเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั้นเป็นเบอร์เดียวกันนะครับค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตานะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจการลงทุนเพื่อนร่วมงานบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่ผมอยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกๆวันจะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับ เก็บเบอร์โทรศัพท์นี้ไว้นะครับในวันที่ท่านตัดสินใจ อะไรบางอย่างไม่ได้นะครับโทรมาคุยกันนะครับติดต่อกันใน YouTube ใน ไลน์ ใน Facebook ในชื่อของห้องโหรนาลันทานะครับใน Instagram ในชื่อของนาลันทาเก้าเก้านะครับข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างนะครับ หนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด สองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับสามก็คือลายเซ็นถ้าไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลนะครับเพื่อที่จะดูธาตุของของตัวอักษรนะฮะ และสี่ก็คือรูปใบหน้านะครับ ห้าก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับถือเป็นกำลังใจยิ่งในการทำงานและขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปนะครับจะจัดให้เป็นลำดับนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีครับ